วันนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัว All New Suzuki Fronx นั่นเองครับ นี่คือรถ B-SUV รุ่นล่าสุดจากทาง Suzuki ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้เลยครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมครับ ก็มาครับพา walk around ครับสำหรับ Suzuki Fronx นะครับผม นี่คือ B-SUV รุ่นล่าสุดของทาง Suzuki นะครับที่เปิดตัววันนี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเปิดตัวที่ประเทศอินโดนีเซียไปแล้วนั่นเองครับ ในส่วนของราคาครับต้องบอกว่ามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นครับ รุ่นเริ่มต้นที่เป็นรุ่น จี แอล เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ เค สิบห้า บี นะครับมากับเกียร์ออโต้ สี่ สปีด หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ และรุ่น GLX ครับเป็นรุ่นเกียร์ หก สปีดครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของรุ่นท็อปจะเป็นรุ่น GLX Plus นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับ ก็จริงๆเขามีให้เลือกด้วยกัน สอง เครื่องยนต์นะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ เค สิบห้า บี ที่มาพร้อมกับเกียร์ สี่ สปีด ส่วนอีก สอง รุ่นจะเป็นเครื่องยนต์ เค สิบห้า ซี นะครับ จะเป็นเกียร์ หก สปีดนั่นเองครับ ก็แน่นอนว่าตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์อาจจะไม่ใช่จุดเด่นในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าตัวนี้ Mild Hybrid มาช่วยเสริมเรื่องของการขับขี่นั่นเองครับ ก็จะเป็น Mild Hybrid ที่เราคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัว Suzuki Ertiga ก่อนหน้านี้ครับที่มีเครื่องยนต์ Mild Hybrid มาแล้วนั่นเองครับ ตัวนี้ในส่วนของตัว Sizing นะครับผมก็จะเป็นอยู่ในกลุ่ม B-SUV ครับ มิติตัวรถเนี่ยความยาวอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรครับ ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับ ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเองครับ เดี๋ยวเรา walk around ดูกันครับว่า Suzuki Fronx คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ แน่นอนว่าถ้าเอาเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มีมาให้ถือว่าครบครันเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่เป็นตัวระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเรดาร์มีติดตั้งมาให้ครับผม ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ All Speed มีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกมีให้ครับผม แล้วก็ในส่วนของระบบรักษารถให้อยู่ในเลนก็มีครับ แจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ด้านข้างก็จะมีในส่วนตัว Blind Spot ด้วย กล้อง สามหกศูนย์ ติดตั้งมาให้ครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีตัว Rear Cross Traffic Alert แจ้งเตือนขณะถอยหลังด้วยนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของเรื่องระบบความปลอดภัยตัวที่เป็นตัว Suzuki Support ที่มีติดตั้งมาให้ครับ ถุงลมนิรภัยติดตั้งมาให้ทั้งหมด หก จุดทุกรุ่นย่อยด้วยครับ ทั้ง สาม รุ่นย่อยเลยนั่นเองครับ และด้านหน้าครับก็จะมากับตัวไฟที่เป็นตัว แอล อี ดี Projector แบบนี้ครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็จะมีระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยครับ ตัวนี้ในส่วนของตัวไฟเนี่ยจะเห็นว่ามันแยกเป็นสอง layer นะครับผม ก็ด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวระบบไฟที่เป็นตัว Daytime Running Light ต่างๆครับ ด้านล่างก็แยกเป็น สาม ชิ้นแบบนี้เลย และในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็ต้องบอกว่าออกแบบมาเป็นชิ้นกระจังหน้าที่ตัดด้วยเส้นสายที่เป็นโครเมียมแบบนี้ครับ แล้วก็ภายในจะเป็นสีดำเงานะครับผม นี่ลักษณะการดีไซน์ด้านหน้าก็จะเด่นด้วยตัวลักษณะชิ้นไฟที่อยู่บริเวณด้านหน้านั่นเองครับ ถัดมาดูด้านข้างกันบ้างครับ ในส่วนของตัวล้อนี่เขาให้มาเป็นล้อไซส์ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นล้อ สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลย ก็จะเป็นสีดำเงาครับ ตัดกับสีเงิน ซีรีส์ยางที่ติดตั้งมาจะเป็น หนึ่งเก้าห้า หกสิบ ขอบ สิบหก ครับ ยาง standard ที่ติดตั้งมาให้ตรงนี้เป็นกู๊ดเยียร์นั่นเองครับผม มีการตกแต่งในส่วนของตัวซุ้มล้อที่เป็นชิ้นพลาสติกตรงนี้นะครับนี่ครับ กระจกข้างครับเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้รถเลยครับ แน่นอนว่าเป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะ built-in อยู่ด้านในตรงนี้นั่นเองครับ มือเปิดประตูเป็นแบบ standard ทั่วไปครับ แล้วมาพร้อมกับตัวระบบกุญแจที่เป็นตัว smart key นั่นเองครับ มาไหนๆเรามาตรงนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาดูข้างในไปเลยแล้วกันนะครับ ด้านในเป็นยังไงบ้าง นี่ครับให้ดูเรื่องของวัสดุเบาะก่อนครับ เบาะเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นเบาะผ้านะครับผมเนี่ยเบาะผ้าแต่ว่าลักษณะสีเนี่ยมันจะเป็นสีที่เป็น two-tone ตรงนี้จะตัดด้วยสีเหมือนแบบสีแดงเข้มๆนะครับ แล้วก็ตัวเบาะต้องบอกว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับมือทั้งหมดเลย ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็เบาะผู้โดยสารด้วยครับ พวงมาลัย multifunction ครับก็ดีไซน์แบบนี้คุ้นเคยกันดีกับ Suzuki นั่นเองครับ หน้าจอเดินไมล์ครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เท่านั้น แล้วก็ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะเป็นตัวเข็มอนาล็อกนั่นเองครับ ส่วนเบรกมือครับก็เป็นแบบ manual นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ยังไม่มีให้นะครับ หน้าจอ touchscreen ขนาด เก้า นิ้วครับที่ติดตั้งมาให้ตรงนี้รองรับ Apple CarPlay แบบ Wireless นะครับ แล้วก็มีในส่วนตัว Android Auto ด้วย ด้านหน้าจะมากับ ยู เอส บี Type A ครับ แล้วก็ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ส่วนแผงควบคุมเครื่องปรับอากาศตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลเล็กๆ อยู่บริเวณตรงกลางครับ ที่เหลือจะเป็นปุ่มควบคุมหมดเลยนะฮะ คอนโซลกลางตรงนี้ยังมีลูกเล่นในส่วนของตัวลวดลายคล้ายๆ ตัวคาร์บอนด้วยนะครับ แล้วก็แผงด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสี two-tone ครับ
suv ขนาดเล็ก
เรามาดูไฟท้ายกันสักหน่อยครับ
คำนั้นฮะ
นี่ครับ
ว่า
ไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนตัวไฟเลี้ยวจะกระพริบเป็นเส้นอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวไฟหรี่ไฟท้ายไฟหลักเนี่ยจะเป็นชิ้นด้านบน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดีไซน์มันจะเป็นเส้นยาวมาแบบนี้เลยครับ
เส้นด้านข้างนี่
เนี่ยเป็นเส้นยาวมาแบบนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้ากดไฟเบรกเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นไฟติดขึ้นมาหรือเปล่า
จะเน้น
นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีเพจที่เขียนว่าไฮบริดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
เรียกว่าตัวเล็ก
โอเค อันนี้ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนครับ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นแค่การตกแต่งยังไม่ใช่ตัวไฟเบรกนะครับ เส้นนี้ตรงนี้จะเป็นแค่ชิ้นตกแต่งเท่านั้นนะครับ จะไม่มีไฟนั่นเองครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลองเบรกดูแล้วไฟเบรกจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะอยู่ด้านบนที่เป็นตัวไฟเบรกดวงที่สามครับ อุปกรณ์ด้านหลังมีให้ครับ ตัวใบปัดมีให้ครบครับ แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลังครับ ส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นตัวฉีดน้ำใบปัดน้ำฝนนะครับ จะอยู่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ซ่อนไฟเบรกดวงที่สามไว้บนสปอยเลอร์ตรงนี้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวราวหลังคาติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็ตัวเสาอากาศครีบฉลามครับ เป็นสีเดียวกับตัวบอดี้รถไปเลยครับ ดีไซน์กันชนท้ายต้องบอกว่าค่อนข้างบึกบึนนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมากับตัว เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีก สี่ จุดนะครับ ตัวกล้องจะอยู่ตำแหน่งบริเวณตรงนี้ครับนี่ก็จะมี Rear Cross Traffic Alert กล้อง สามหกศูนย์ มีเซ็นเซอร์ขณะถอยนั่นเองครับ ก็ถือว่าครบครันนะในส่วนของความปลอดภัยด้านหลังครับอ่าเรามาดูพื้นที่สัมภาระด้านหลังสักนิดนึงครับนี่ตัวนี้เปิดขึ้นมาครับต้องบอกว่าพื้นที่ด้านในเนี่ยมันค่อนข้างลึกลงไปนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นปิดบังสัมภาระให้เรียบร้อยอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ลิตรนะครับ แต่เมื่อเราพับเบาะไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มพื้นที่เป็น หนึ่งพันเก้า ลิตรเลยครับ ก็ตัวเบาะเนี่ยมันจะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองครับ ส่วนด้านล่างเดี๋ยวดูก่อนครับว่าตรงนี้มีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่านะครับ เปิดแผ่นตรงนี้ขึ้นมา อ้าวนี่ มีในส่วนของยางอะไหล่ติดตั้งมาให้นะครับสำหรับ Suzuki Fronx ตรงนี้ครับ โอ้ก็โอเคนะ มียางอะไหล่มาให้ครับตัวนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ฉุกเฉิน ตัวแม่แรงต่างๆ จะติดอยู่บริเวณด้านขวาตรงนี้ครับนี่ครับก็พื้นที่ก็โอเคครับ standard สองร้อยเก้าสิบ ลิตรตรงนี้แล้วก็พับแบบ หกสิบ สี่สิบ เพิ่มเป็น หนึ่งพันเก้า ลิตรนั่นเองครับ มาดูฝั่งคอนโซลด้านหน้ากันบ้างครับ วัสดุตรงนี้ที่เห็นที่เป็นสีลักษณะที่เป็นสีแดงเข้มตรงนี้ จะเป็นวัสดุหนังนะครับ แล้วก็ ด้านบนตรงนี้จะเป็นชิ้นพลาสติกทั้งหมดครับ ส่วนคอนโซลตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยพลาสติก แต่ว่ามี texture ที่เป็นลวดลายนะครับ เป็นการออกแบบเส้นสายอยู่ตรงนี้ครับ ช่องแอร์จะมีลักษณะคล้ายๆดีไซน์ที่เป็นลวดลายคาร์บอนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตรงช่องแอร์แล้วก็ตัวคอนโซลกลางตรงนี้ครับ ที่เป็นลวดลายคล้ายๆคาร์บอน มาครับนี่ตัวไฟครับพอเปิดหมดแล้วจะเห็นว่า สว่างแบบนี้เลยครับ ไฟ Projector LED ครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามโคมตรงนี้ครับ แล้วก็ไฟด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light เอง แยกชิ้นกันแบบนี้ครับ นี่ครับลักษณะตัวไฟครับผม ก็ทีนี้มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับ ตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่นท็อปนะ ดูจากภายในแล้วเนี่ยมันเป็นวัสดุเบาะผ้าสลับหนังนะครับ เครื่องยนต์ในส่วนของตัวรุ่นท็อปเนี่ยแน่นอนว่ามากับเครื่องยนต์ เค สิบห้า ซี นั่นเองครับ ก็ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้าครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร แล้วก็แน่นอนว่าตัวรถที่เป็น Mild Hybrid แบบนี้ครับ มันจะมีในส่วนของตัวระบบที่เป็นตัว ไอ เอส จี หรือว่าถ้าเราเรียกกันง่ายๆ คือตัวไดชาร์จนั่นเองครับ ตัวนี้จะมาช่วยเรื่องของการลดโหลดกำลังของเครื่องยนต์นั่นเอง ก็อย่างเช่นการสตาร์ทนะครับ ก็จะใช้ระบบตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของการเรียกกำลัง หรือว่าการออกตัวระยะสั้นๆอะไรเงี้ยครับ จะมีในส่วนของฟังก์ชันตัวนี้เข้ามาเสริมเรื่องของกำลังเครื่องยนต์เพื่อลดภาระของเครื่องยนต์ครับ แล้วก็เสริมเรื่องของพวกค่ามลพิษให้มันต่ำลงด้วยนั่นเองครับสำหรับระบบ Mild Hybrid ที่อยู่ใน Suzuki Fronx คันนี้ครับ มาดูภายในคันนี้ครับบอดี้สีขาวตัวนี้ข้างในถ้าเทียบกับสีดำเมื่อสักครู่ที่ผมพาไปดูมีข้อแตกต่างตรงนี้ครับ นี่ตัวนี้มีวัสดุหนัง สลับกับตัววัสดุผ้านั่นเองครับนี่ ซึ่งตัวก่อนหน้านี้ที่ผมพาดูเนี่ยมันจะเป็นวัสดุเบาะผ้าทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะมีข้อแตกต่างด้วยนะครับ โหการตกแต่งด้านในก็จะมีชิ้น ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ นี่เป็นพลาสติก แต่ว่าออกแบบสีให้มันเป็นสีรับกับตัวการดีไซน์ข้างในที่เป็นสี two-tone ทั้งคันเลยนะครับ ระบบนี้ครับ Head Up Display นี่ในรุ่นท็อปจะมี Head Up Display ด้วย ก็จะแสดงผลอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยครับ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยเบรกด้านหน้าอะไรเงี้ยครับ กล้อง สามหกศูนย์ แผงควบคุมอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ในส่วนของแผงประตูครับ วัสดุก็จะแบ่งเป็น สอง แบบแบบนี้ครับ ชิ้นด้านบนตรงนี้ที่เราเห็นจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็สลับกับตัววัสดุที่เป็นหนังแบบนี้ครับ ด้านล่างมีก็ช่องใส่ขวดน้ำมี standard ให้ครับผมนี่ครับ แล้วก็ตรงกลางครับ ตรงกลางจะเห็นว่าตรงนี้ใส่ของได้เล็กน้อย แต่ทีนี้ช่องใส่ของที่เป็นตัวแก้วน้ำเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้านั่นเองครับ นี่ตัวล้อตัวนี้เป็นล้อ สิบหก เหมือนกันนะครับ ซีรีส์ยาง หนึ่งเก้าห้าหกศูนย์ ขอบ สิบหก แต่ตัวลวดลายของตัวล้อเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาเข้มๆเงาๆแบบนี้นะ แต่ก่อนหน้านี้ที่เราไปดูกับบอดี้สีดำฝั่งนู้นเลยจะเห็นได้ว่าตัวล้อเนี่ยเป็นสี two-tone นั่นเองครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วยนะครับในเรื่องของออปชันแต่ละรุ่นนั่นเองครับ นี่ครับไฟท้ายครับดีไซน์ค่อนข้างเท่เลยนะ ตัวนี้ไฟท้ายลักษณะที่เป็นเส้นยาวๆเป็น light bar แบบนี้ครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะแยกในส่วนของตัวลวดลายเป็น สาม ชิ้นตรงนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟหรี่ไฟเบรกแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่าง ไฟลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเป็นไฟที่ยอดนิยมเลยนะครับ นี่ไฟเบรกครับทำงาน ไฟเบรกจะเป็นชิ้นด้านนอกครับ ตรงนี้แล้วก็ไฟเบรกตรงที่สาม อยู่ด้านบนตรงนี้ครับ
ไหวไหมครับ
นี่ครับ ในส่วนของตัวระบบไฟต่างๆนี่ครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวครับก็จะอยู่ชิ้นเดียวกับตัวไฟ Daytime Running Light นั่นเองครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยจะกระพริบอยู่บริเวณสามจุดตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึง นี่ครับด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่อยู่บริเวณกระจกข้างครับด้านท้ายครับ ตัวไฟเลี้ยวจะกระพริบอยู่บริเวณชิ้นด้านล่างนั่นเองครับผม อันนี้เป็นระบบไฟทั้งหมดของ Suzuki Fronx นะครับแต่ว่าข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยไฟท้ายมันจะเป็น light bar เป็นเส้นยาวๆแบบนี้แต่ถ้ารุ่นเริ่มต้นนะครับผมไฟท้ายมันจะไม่เป็นเส้นยาวๆครับมันจะมีเฉพาะขอบนอกเท่านั้นเองครับนี่ครับเห็นไหมครับรุ่นนี้เนี่ย มีข้อแตกต่างเรื่องของไฟท้ายด้วยครับ ไฟท้ายมันจะมีแค่บริเวณตรงขอบตรงนี้นะครับ แต่ตรงเส้นตรงนี้ มันเป็นแค่การตกแต่งจะไม่มีไฟอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันในแต่ละรุ่นย่อยเนี่ยคือเรื่องของไฟท้ายด้วยนะครับไฟท้ายที่เป็น light bar เส้นยาวๆจะมีเฉพาะรุ่นท็อปนั่นเองครับที่ติดตั้งมาให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว Suzuki Fronx ครั้งนี้ครับเขาเปิดตัวมาเนี่ยมีสีให้เลือกด้วยกันถึงแปดสีเลยนะครับตรงนี้เนี่ยที่เห็นอยู่มันจะเป็นสีลักษณะเหมือนเป็นแบบน้ำตาลเข้มๆนิดนึงครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ครับ สีขาวนี่ครับสีมาตรฐานเลยส่วนตรงนี้จะเป็นสีดำที่เราพาดูไปแล้วนั่นเองครับบนเวทีตรงนี้แล้วสีลักษณะมันจะเหมือนเป็นสีครีมครีมนิดนึงนะครับจะไม่ได้แบบขาวสว่างมากครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งตรงนู้นครับที่จอดอยู่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวสีฟ้า แต่ว่าจะเป็นสีฟ้าเหมือนแบบฟ้าพาสเทลนิดนึงนะครับ ไม่ได้แบบฟ้าจัดๆอะไรขนาดนั้น จะเป็นฟ้าอ่อนๆนิดนึงฟ้าพาสเทลก็ถือว่าน่ารักเลยสำหรับตัว Suzuki Fronx สีฟ้าแบบนี้ครับ และทั้งหมดนี้เป็นการพาชมนะครับสำหรับ All New Suzuki Fronx ครั้งนี้ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอดูผลตอบรับจะเป็นยังไงนะครับสำหรับทั้ง สาม รุ่นย่อย สาม ราคาที่เปิดตัวมาครั้งนี้นะครับ ก็สุดท้ายฝากช่องทางติดตามไว้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok MotorXgen นะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม